สำหรับใครที่กำลังจับตามองกลุ่ม Mega-cap หรือบริษัทขนาดใหญ่ยักษ์ของโลก เพราะตอนนี้ดัชนี S&P 500 ก็ใกล้จะทำสถิติสูงสุดตลอดกาลแล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับทิศทางของตลาด วันนี้เรามีข้อมูลเชิงลึกจาก Gainify ที่ได้ทำการจัดอันดับ 15 ชื่อหุ้น Mega-cap ชั้นนำออกเป็น 5 Tier หรือ 5 กลุ่มด้วยกัน การจัดกลุ่มนี้ไม่ได้แบ่งตามขนาดบริษัท แต่แบ่งตามภาพรวมของอัตราส่วนราคาต่อกำไร หรือ PE ratio ของปี 2025 เทียบกับการเติบโตของรายได้ในอีก 3 ปีข้างหน้า ซึ่งเป็นข้อมูลที่ช่วยให้นักลงทุนเห็นภาพได้ชัดเจนว่า หุ้นตัวไหนน่าสนใจในมุมมองที่ต่างกัน สำรวจกลุ่มหุ้น Mega-cap ทั้ง 5 Tier มาเริ่มต้นกันที่กลุ่มที่โดดเด่นที่สุด นั่นคือ Tier 1 กลุ่มนี้ถูกนิยามว่าเป็น Elite Growth บวก Solid Valuation หรือเติบโตเหนือชั้นบวกมูลค่าที่แข็งแกร่ง หุ้นในกลุ่มนี้มีศักยภาพในการเติบโตของรายได้สูงมากในอีก 3 ปีข้างหน้า ในขณะที่ PE ก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจทำให้เป็นกลุ่มที่นักลงทุนหลายคนจับตามองเป็นพิเศษ ประกอบไปด้วย NVIDIA LLY และ TSMC ซึ่งหากดูจากกราฟจะเห็นได้ว่า NVIDIA มีการเติบโตของรายได้ในอีก 3 ปีข้างหน้าสูงถึง 35%เลยทีเดียว ต่อมาคือ Tier 2 หรือกลุ่ม Strong Growth บวก Still Attractive Valuation กลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มที่ยังคงเติบโตแข็งแกร่ง แต่มี PE ที่ยังอยู่ในระดับที่ดึงดูดใจ หุ้นในกลุ่มนี้เต็มไปด้วยบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดี ได้แก่ Broadcom Microsoft Meta และ Alphabet ซึ่งล้วนเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมของตนเอง และยังมีโอกาสเติบโตสูง สำหรับนักลงทุนที่ชอบความสมดุลและมั่นคง ต้องดูที่ Tier 3 หรือกลุ่ม Balance Giant ซึ่งประกอบไปด้วย Amazon Mastercard และ Visa หุ้นในกลุ่มนี้จะมีการเติบโตของรายได้และ PE ที่อยู่ในระดับกลางๆ แต่ก็ถือเป็นบริษัทที่มีรากฐานแข็งแกร่งและน่าเชื่อถือในระยะยาว ความท้าทายใน Tier 4 และ Tier 5 ส่วนหุ้นที่อาจจะไม่ได้เติบโตเร็วมากนัก แต่มีราคาค่อนข้างพรีเมียม จะอยู่ในกลุ่ม Tier 4 และ Tier 5 โดย Tier 4 เป็นกลุ่ม Premium Valuation บวก Moderate Growth หรือราคาพรีเมียมแต่เติบโตปานกลาง ซึ่งได้แก่ Netflix และ Costco ทั้งสองบริษัทนี้เป็นผู้นำในตลาด แต่ราคาหุ้นก็สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนในระดับที่สูงกว่าการเติบโตที่คาดหวังไว้ และสุดท้าย Tier 5 กลุ่มนี้คือกลุ่ม Low Growth บวก Still Premium Valuation หรือเติบโตต่ำแต่ราคายังคงสูง ซึ่งประกอบไปด้วย Apple Walmart และ ExxonMobil กลุ่มนี้อาจจะไม่ได้มีศักยภาพในการเติบโตที่สูงเหมือนกลุ่มอื่น แต่ด้วยความที่เป็นบริษัทที่มั่นคงและมีชื่อเสียงทำให้ราคายังคงอยู่ในระดับที่สูง ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้เราเห็นภาพรวมของหุ้น Mega-cap ได้อย่างชัดเจนนะครับ และเป็นเครื่องมือที่ดีในการพิจารณาพอร์ตลงทุนของคุณ แล้วคุณล่ะครับ หลังฟังข้อมูลเหล่านี้แล้วคิดว่าสำหรับช่วงที่เหลือของปี 2025 จะเลือกหุ้นจาก tier ไหน หรือจะมองหาโอกาสจากหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ